สวัสดีครับลุงเตี้ย Channel การเดินทางที่ไม่สิ้นสุด นะครับ วันนี้ลุงเตี้ยจะพาสหายรักของลุงเตี้ยมาเที่ยวดู ฐานสร้าง เจดีย์องค์ใหม่นะครับ ที่วัดหลวงพ่ออุตตมะนะฮะ ที่นี่วัดหลวงปู่นะครับ สร้างฐานเจดีย์องค์ใหม่นะครับลุงเตี้ยพาสหายรักของลุงเตี้ยมาเดินชมดูการสร้าง ใหม่ๆเลยนะครับ ฐานเจดีย์องค์นี้นะครับ เป็นเจดีย์องค์ใหม่นะที่วัด วังวิเวการามนะครับ วัดหลวงพ่ออุตตมะนะฮะวัดหลวงปู่นะครับ ครับตอนนี้เดี๋ยวลุงเตี้ยจะพาสหายรักเดินชมดูรอบๆนะครับ สร้างองค์ใหม่นะลานฐานเจดีย์องค์ใหม่นะครับ ของวัดหลวงพ่ออุตตมะนะครับ เดี๋ยว สหายรักลองเดินดูกับลุงเตี้ยดูนะครับ รอบๆดูว่าองค์ใหม่ ใหญ่โตมากครับ แล้วก็พื้นที่สูงมากครับ อยู่ใกล้ๆสายน้ำบีขี้ด้วยนะฮะสายน้ำบีขี้จะผ่านไป ลองชมทิวทัศน์ทางนี้ดูนะครับทางนี้ข้างล่างทางนี้เจดีย์พุทธคยาอยู่ข้างล่างนะครับ เราอยู่ข้างบนเราจะมองเห็นเจดีย์พุทธคยานะฮะสหายรักครับคุณผู้ชมครับสายน้ำบีขี้นะฮะสายน้ำเส้นนี้
บิคลี่
สายน้ำบีขี้ก็ไหลลงมาที่ปากอ่าวนะปากอ่าวน้ำเขื่อน นะครับ นี่เป็นฐานสร้างเจดีย์องค์ใหม่นะครับ ยังไม่ทันเสร็จนะครับเพิ่งจะเริ่มทำนะครับลุงเตี้ยพาสหายมาดูว่าการสร้างนะฐานเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้น แล้วก็ เสร็จแล้วอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วลุงเตี้ยจะพาสหายรักมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ลองเดินไปชมทางนี้ดูครับสหาย เขาท่า
เจ๋ง
มีประโยชน์นะถัง200 ลิตรมีประโยชน์อะไรอันนี้อะไรของเขาไม่รู้คนดู กงอะไรครับ
ไม่รู้พี่ อ๋อ นี่ ทำแบบไว้เลยพี่
เป็นแบบ ไม่รู้แบบอันไหนเนี่ยแบบใหญ่จริงๆ นี่คือการก่อสร้าง ฐานเจดีย์ นะครับ ที่จะสร้างเจดีย์องค์ใหม่นะครับ ของวัดหลวงพ่ออุตตมะนะฮะวัดหลวงปู่ของเรานะครับ ชั้นล่างชั้นบนตอนนี้เพิ่งจะได้1ชั้นเนาะน้องเปิงนะชั้นที่2เนาะ
ครับ ครับสองกำลังเริ่มครับพี่เริ่มสอง
ชั้นที่2 เช้านี้มากับน้องเปิงแล้วก็มากับเด็กๆด้วยนะครับบางคำแหล่อยู่ทางนู้นเนี่ยยังไม่ทันเจอคุณผู้ชม เช้าๆนะครับ พาสหายรักมาดูทิวทัศน์ ดูการท่องเที่ยวนะครับของอำเภอสังขละบุรีนะซึ่งเป็นเมืองในหมอกนะครับ ตรงนี้ซึ่งจะมีทะเลหมอกด้วยนะครับ วันนี้หมอกน้อยครับคุณผู้ชมครับ จริง ๆ แล้วจะเป็นทะเลหมอกหมดเลยนะครับ ที่ลานเจดีย์ใหม่นะฮะของวัดหลวงพ่อของเรานะครับ ผมเดินไปทางนี้ครับ ดูเครนบิ๊กเครนใหญ่ นี่ไงโบสถ์หลวงพ่อทางนี้นะ
อ้าวอยู่ตรงนี้ใช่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 
คุณผู้ชมครับนี่โบสถ์นะฮะโบสถ์หลวงพ่อนะครับวัดหลวงพ่อนะฮะอยู่ทางด้านโน้น ที่เรามองเห็นแสงไฟก็ตัวอำเภอนะครับตัวอำเภอสังขละบุรี
ครับ
ไอตัวอ้วนเดินไม่ไหวตัวอ้วนจะตกอ่าง
ใหญ่มากครับพี่
ใหญ่มากครับดูโครงสร้างไม่ใช่ธรรมดา ก็อีกหลายปี ที่ว่าจะเสร็จปีนี้จะเสร็จหรือเปล่า
ครับผม
นี่ไงเนี่ยรูปภาพเนี่ย
อ๋อ
เห็นไหม นะฮะ
อ๋อครับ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 
เห็นไหม จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ คุณผู้ชมครับ
นี่
องค์พระพุทธนะครับ จะสร้างเป็นองค์พระพุทธ
ครับผม